โอเค
พร้อมเนอะอ่ะเอิร์ทมิกซ์ครับความรู้สึกหน่อยครับที่มาร่วมงานกับทาง เอส แอล ซี Clinic วันนี้ครับ
โอ้ดีใจมากๆครับ แล้วก็อย่างแรกเลยก็ดีใจกับ เอส แอล ซี ด้วยที่ได้นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของประเทศเกาหลีนะคือ New เอ่อ
VolnewmerXearthMix
VolnewmerXearthMix ครับ ก็ดีใจด้วยจริงๆ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสต้องมาใช้แน่นอนครับผม
ต้องมีโอกาสเร็วๆนี้แล้วแหละเพราะว่าเราชอบไงสุดท้ายแล้วมันคือการบำรุงผิวแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่มันน่าสนใจแล้วมันก็เข้ามาด้วยแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่ามีข้อดีมากมายไม่ว่าจะเป็น
อืม
painless long lasting safe อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากเชิญทุกคนนะมาลองใช้ดูครับ
และที่สำคัญผมว่าราคาที่จับต้องได้
อืม
ใช่ ทุกเพศทุกวัยด้วยครับ
ส่วนตัวมีเคล็ดลับหรือ trick ในการดูแลผิวพรรณหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับ
ที่บ้านหรือว่าไง
อ่า
อืม
ที่บ้าน
ไม่ครับไม่ครับ
ที่บ้านที่บ้าน
อืม
มาร์กหน้า
ล้างหน้า
เออ
มาร์กหน้าแล้วก็ทา skin แบบรู skincare เออถ้าอ่าที่เหมาะกับสภาพผิวของเราอะไรเงี้ย อย่างผมอะเดี๋ยวก็เป็นผิวผสม
อืม
เดี๋ยวมันบ้างแห้งบ้างเงี้ยเราก็ต้องเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวตลอดเวลา
ครับของมีก็คล้ายๆพี่เอิร์ธแหละอย่างเงี้ย
นะครับ
อืม
ก็เน้นพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำอะไรเงี้ยแล้วที่สำคัญก็พวกสกินแคร์
ครับ อืม
ก็แล้วก็มีแบบทำนู่นทำนี่บ้างนิดหน่อยครับ
อ่ะ
อ่ะผลงานตอนนี้ครับ
ผลงานตอนนี้มีอะไรอยู่บ้างเอ่ย
ฮะ
ผลงานผลงาน
อ่ะของพี่เอิร์ธ
ฝั่งพี่
อ๋อของของผมครับเป็นรายอ่าเรียลลิตี้ของ จี เอ็ม ที วี ครับที่ไม่เคยเป็นเป็นครั้งแรกของ
อืม
จี เอ็ม ที วี มากกว่าที่แบบเป็นเรียลลิตี้ในการทำอาหารเงี้ยก็คือชื่อรายการคือ Foodie Book นะครับ ถ้าตอนนี้ on air ไปแล้วหนึ่ง อี พี นะครับผมทุกวันจันทร์นะครับ ก็นี่กำลังถ่ายทำอุ๊ฟปะถ่ายทำปะ
เราเราพูดได้เลยเหรอ
เร็วๆนี้จะมีการถ่ายทำหรือเปล่า ต้องรอดูนะครับ
อ่ะ
Ossan's Love ครับ
เออ
แล้วก็อาจจะเป็น fan meet ต่างประเทศอะไรอย่างงี้
ใช่ครับผมอ่ะก็พูดไปแล้วอ่ะเนาะก็เร็วๆนี้แหละครับ
เออก็คือโคจรกลับมาคู่กันอีกหนึ่งครั้งใช่ไหม
อีกหนึ่งครั้งเรื่องที่
ครับผม
เออ
สี่แล้วฮะ
เรื่องที่สี่แล้วอืม
ครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับก็เรื่องชื่อเรื่องว่า Ossan's Love นะครับเป็นรีเมคจากอ่าซีรีส์ของประเทศญี่ปุ่นครับผม
ครับ
ครั้งที่สี่แล้วมัน
บทบท
มันต้องมองตาแล้วรู้ใจเลยไหมมันสี่ครั้งแล้วไง
ฮะ
แบบ acting เล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
acting เหรอ ผมว่าทุกครั้งมันก็มันมีความแปลกใหม่ทุกครั้งตัวละครเนื้อเรื่องอะไรมันมีความเปลี่ยนแปลงไปตลอดนะครับก็
อืม
หวังว่าครั้งนี้ทุกคนเนี่ยก็ก็ฝากเรื่องเลยละกันฮะไหว้แล้วฮะดูด้วยนะจ๊ะฮะ Ossan's Love นะครับผม
คาดแบบอยู่เขาเรียกว่าอะไรอยู่บนพื้นฐานที่แฟนๆเขาคาดหวังอะเรากดดันไหม
ก็ก็กดดันคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องครั้งแรกที่เราเล่นมาแบบ comedy จ๋าๆเลยปกปกปกติแล้วพวกผมสองคนอาจจะเล่นเป็นแนวดราม่าอะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้ก็ได้เปลี่ยนแนวดูก็อยากให้ทุกคนลองดูความตลกของเราทั้งสองคนครับแล้วก็มี hidden character แต่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะว่าใครแต่ว่าเออทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์กับนักแสดงคนนี้
ผมว่าน่าสนใจใช่
น่าจะได้ดูกันภายในปีนี้ไหม
อุ๊ย
อุ้ย
โอ้ย
ไม่ใช่อะไรนะไม่รู้เอาจริงนะไม่ใช่อะไรไม่รู้
เอาจริงๆยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้
ใช่ฮะ
ใช่
เออ
<laughs> อุ้ยเลยละกัน
ที่อุ๊ยอ่ะยังไม่รู้
ไม่รู้ แต่ทำให้มันเหมือนมีอะไรแต่ยังไม่รู้
เออ
อย่างเรื่องเรื่องมุกการรับส่งอะไรเงี้ยคู่เราได้ไหมมันมีมันเออบางที
ครับ
โอ้
มันจังหวะมันนะเออมันยากนะ
อ่าฮะ
สำหรับผมนะผมเคยเล่น comedy มาก่อนผมรู้สึกว่าเราเคยไปเรียน
เออ อืม
acting กับ comedy รู้สึกว่าเออมันมีการรับส่งกันอยู่แล้วแล้วก็ในเรื่องของจังหวะอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ผมไม่ค่อยยากเท่าไหร่
อืม อืม
อ่ะถามมีดีกว่าว่ายากเปล่าตอนตอนตอนที่แบบว่าไป
มิก เออตอนที่แบบเราไป
เออ
ไปไปไหนนะ
อ่าตอนตอนอ่าตอนตอนจะพูดอ่า
มันต้อง
ตอน
<laughs>
อ่าตอนที่เราได้ลองทำการแสดงดูมันก็มีความยากแหละเพราะว่าอ่าผมผมไม่เคยเล่น
เออ
comedy มาก่อนแล้วเรา
เนาะ
เออ
ก็เราเล่นแต่ดราม่ามาตลอดในครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกแล้วก็แต่โชคดีที่ผมรู้สึกว่าคู่เล่นของเราเขาแบบรับส่งแบบเขาส่งให้เราแล้วเราก็ไม่รู้ดิผมว่าของแบบนี้การกำกับทุกอย่างมันส่งผลให้แบบมันไปได้ดีครับ
ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวได้ติดตามกันเนาะ
ใช่แล้วครับเร็วๆนี้ครับ coming soon ครับ
ครับ
เออเอาเอา fan meet หน่อยครับจะมี เมื่อไหร่อะไรยังไงครับ
fan meet
อ่า
อ่าปลายเดือนนี้เราจะไปเวียดนาม
เวียดนาม
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยว เราจะมีไปอิตาลีต่อครับแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมี
ครับ
แอล โอ แอล สองครับ
โอ้เตรียมเซอร์ไพรส์อะไรเนาะ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยพูดได้ พูดได้จริง
เขาก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าจะมีเออ
เอ้ยแต่ต้อง เอ้ยเราออกไปแล้วตอน part หนึ่ง part หนึ่งใช่ครับเร็วๆนี้ครับ
<laughs> เอออย่างที่
เออ
เนี่ย
เวียดนาม
ทักทัก
<laughs> ตกใจ
fan meet
เลยเนี่ย
ตกใจอะดิ
เออครับ
ครับอ่า fan meet เวียดนามเราเตรียมเซอร์ไพรส์หรืออะไรซุ่มซ้อมอะไรไปถึงที่ไหนอะไรยังไงครับตอนนี้
อืม
ก็มี มันมันมัน
ซ้อมบ้างซ้อมบ้างเพราะว่าอย่างที่บอกเราก็มีอีเวนต์แล้วก็เราก็ต้องมีการแบ่งเวลาไปเอ่อซ้อม
มันมี ใช่
fan meet ของเราด้วย
แล้วก็เดี๋ยว fan meet นี้จะมีอะไรใหม่ๆให้ทุกคนเซอร์ไพรส์ครับ
จริงป่ะ
นี่เอ้ยเราพูดไม่ได้ดิ
<laughs> โอเคมีแน่นอนครับ
อ่ะก็ติดตามกันเนาะ โอเค
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ